สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม 2557 และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน และยังเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดสถาบันการเงิน บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน คุณรักชาติสุขพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงการวางแผน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประกันก็ดี หรือว่าการวางแผนทางการเงิน
ครับ
และการวางแผนภาษีในช่วงปลายปีนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณรักชาติมีอะไรมาฝากเราบ้างคะ
ครับ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เริ่มอยากจะมีบ้าน
ค่ะ
อืม
นะครับหรือว่าอยากจะมี ธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการทำธุรกิจแล้วก็ต้องการให้มันยั่งยืนก็จะมีเครื่องมือทางการเงินที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่บ้านกันก่อนดีกว่านะคะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงประกันกับบ้าน
ครับ
คนอาจจะไปคิดว่าเวลาเราไปกู้เงินเนี่ย แล้วทางธนาคารที่เราไปกู้เนี่ยเขาต้องให้ทำประกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยไม่ใช่ประกันประเภทที่คุณรักชาติกำลังจะพูดถึงในวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็คือปกติโดยปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ต้องอยากได้บ้านเนาะบ้านก็เป็นปัจจัยสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะมีบ้านเนี่ยเราก็ต้องส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซื้อเงินสด
ค่ะ
ก็ผ่อน
ใช่ค่ะ
10 ปีบ้าง15 ปี 20 30นะครับตอนนี้เวลา10
ค่ะ ค่ะ
ปี20 ปีหรือ30 ปีเนี่ย
อืม
เราจะการันตีได้ยังไงครับว่าเราจะส่งเสียเรื่องของบ้านได้ตลอด
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเนี่ยเวลาเราพูดถึงเวลาเราผ่อนก็ยังเป็นหนี้สินของเรานะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เป็นทรัพย์สินของสถาบันการเงิน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเรา
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่อยู่เนี่ย จริงๆแล้วก็คือสถาบันการเงินก็คือต้องยึด
ก็แน่นอนฮะ
ไปถูกใช่ไหมคะ
ก็แน่นอนฮะก็แน่นอนเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่งไม่ไหวตัวบ้านนั้นก็ต้องถูกสถาบันการเงินยึดถูกไหมฮ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ะแต่ถ้าเรามี product ทางการเงินที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็จะสามารถที่จะทำให้บ้านยังเป็นของครอบครัวได้
ค่ะ
อืม
Product นี้ชื่อว่า Product อะไรคะ
product นี้เราชื่อว่า Home First
ค่ะ
เป็น product ที่เราทำร่วมกับธนาคารกรุงเทพนะครับสำหรับให้ลูกค้าที่มากู้ซื้อบ้าน
ค่ะ
นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะ สามารถที่จะดูพิจารณา product ตัวนี้เพื่อจะไปป้องกันความเสี่ยงนะครับก็
อืม
เริ่มกันตามระยะเวลาก็ผู้กู้เลยสมมติว่ากู้10
ค่ะ
ปีก็ทำ10 ปีกู้20 ปีก็ทำ20 ปีกู้30
อ๋อ ค่ะ
ปีก็ทำ30 ปีเพียงแต่ว่าอายุอ่ะของคนที่กู้อ่ะเริ่มได้ตั้งแต่20ถึงไม่เกิน60
ค่ะ
อืม
จริงๆก็เหมือนกับคนที่กู้สินเชื่อซื้อบ้านธรรมดา
ใช่เหมือนเริ่มผ่อนบ้าน
ประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะก็คือตามสัญญาเงินกู้ประมาณนั้นนะแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดจะทำประกันชนิดนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเหมาะสำหรับใครบ้างแล้วก็มี
ใช่ครับ ครับครับ
condition ยังไงบ้างอะคะคุณรักชาติ
ก็เหมาะสำหรับคนที่กู้ซื้อบ้านจริงๆเหมาะสำหรับคนที่เริ่มจะคิดจะมีบ้านแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผ่อนหนี้นี้กับสถาบันการเงิน
ค่ะ
เสร็จแล้วพอผ่อนไปเนี่ย
อืม
มูลค่าหนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็ในขณะเดียวกัน ถ้าเสียชีวิตตรงไหน
ค่ะ
มูลค่านี้ก็เหลืออยู่แค่นั้น
อืม
ค่ะ
บริษัทประกันก็เข้ามารับผิดชอบหนี้ตรงนั้นนะฮะ
อ๋อสมมุติดิฉันผ่อน5 ล้านอยู่นะคะ 30 ปี
ฮะ แล้วก็ลดหนี้จะลดลงไปเรื่อยๆ
นี่ลงมาเรื่อยๆสมมุติตอนนี้ผ่อนมาแล้ว 10 ปีอาจจะเหลือ3
ทีละเดือนทีละเดือนลงมาเรื่อย
ล้าน 5
ๆฮะ
นะคะก็เหลือแค่3 ล้าน 5 เกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บไอ้ตัว3
ครับ
ล้าน 5ตรงนั้นปกติแล้วเนี่ยทางด้านของแบงก์สถาบันการเงินเขาก็ต้องยึดเราไปแต่ปรากฏว่าเอ๊ะดิฉันก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วจะทำยังไงดีก็คือว่าทางประกันเนี่ยHome
ครับ
First ใช่ไหมคะก็จะเข้ามาชำระ3
ครับ
ล้าน 5ตรงนั้นให้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก็ถ้าแต่ถ้าเกิดว่ากรณีเสียด้วยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทีนี้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทำไงก็
ค่ะ
จ่ายเต็ม5 ล้านเลย
อืม
อ๋อเต็มยอด
ใช่
ประกันทุนประกันอันแรกเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ฮะถ้าเป็นอุบัติเหตุ
ถ้าเป็นอุบัติเหตุ
ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ลดลงมาตามนี่ตามแต่ละเดือนจะมีตัวเลขอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะแล้วทุพพลภาพล่ะคะ
ครับ ทุพพลภาพก็จ่ายทุน 100% นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเลือกความคุ้มครองได้ตามความต้องการเลยนะคะกรณีเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็รับความคุ้มครองเต็มทุกกรณีเลยด้วยนะคะ
ครับ ใช่
ในส่วนของการกู้เพิ่มนะคะ
การกู้เพิ่มนี่หมายถึงกู้อะไรฮะ
เพื่อชำระเบี้ยประกันภัยคือสมมุติขอมาได้ไหมคะ
อ๋อคืออย่างนี้เพื่อความสะดวกคืออย่างนี้ฮะปกติลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ไม่มีเงินสดในมือ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อ่า
ธนาคารก็อาจจะก็จะมีเรื่องของอัน ที่จะบอกกู้ชำระเบี้ยให้
เป็นยังไงคะคุณรักชาติ
อืม
ก็สมมติว่าเบี้ยประกันตัวนี้สมมติว่าซื้อสัก10เรากู้แบงก์10
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเบี้ยประกันแล้วก็ทุนแล้วก็ซื้อสัก5 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเบี้ยประกันจำนวนหนึ่งและเบี้ยประกันจำนวนนี้เราไม่สะดวกที่จะหาเงินมาตอนนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ธนาคารก็จะให้กู้ตรงนี้
อืม
อ๋อก็คือไม่ต้องถึงเราจะไม่มีเงินสดอยู่ในมือแต่ก็สามารถที่จะกู้ตรงเนี้ยเพื่อไปชำระเบี้ยประกันได้อีก
ได้ครับแล้วก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
นะคะ อ๋อดอกเบี้ยพิเศษ
คือเงินไม่พอ
อาจจะลดลง
ค่ะ
อีก25 สตางค์หรืออะไรอย่างนั้น
อ๋อก็คือถูกลงนะคะถูก
ก็ว่าไป
ค่ะ
ลงด้วยก็น่าสนใจเออ
น่าสนใจและทราบมาว่าตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปดิฉันก็ห่วงตรงนี้ทุกอาทิตย์
ลดหย่อนภาษีได้
เรื่องอะไร
โอ้รู้ใจมากเลยดิฉันก็ห่วงตรงนี้ทุกอาทิตย์เหมือนกัน
ครับ ครับถ้าเกิน10
นำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ปีก็ลดหย่อนภาษีได้อยู่แล้วฮะ
อืม
อืมอันนี้คือภาษีอะไรคะคือภาษีของประกันทั่วไปใช่ไหมคะที่ 100,000
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะก็คือโชค3ต่อเลยทีเดียวนะคะก็คือต่อแรกเนี่ยลดหย่อนภาษีได้นะคะต่อที่2เนี่ยก็คือเกิดเราเป็นอะไรไปตรงนี้บ้านหรือทรัพย์สินที่เราอุตส่าห์โอ้โห
ค่ะ
ใช้เวลาหยาดเหงื่อแรงงานของเราเนี่ยก็ยังคงตกเป็นของลูกหลานหรือว่าบุพการี
ครับ ก็เราซื้อบ้านเพื่อจุดประสงค์นี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราซื้อบ้านด้วยจุดประสงค์นี้แล้วเราอยากจะให้พ่อแม่หรือ
อืม
ค่ะ
ลูกหรือภรรยาหรือสามีอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อ
ค่ะ
มันก็เกิดสันติสุขทางใจนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วต่อที่3ก็คือเรื่องของสมมุติเราไม่มีตังค์
อืม ค่ะ
ครับ
ก็มีสามารถที่จะกู้ตรงนี้ด้วยดอกเบี้ยพิเศษได้อีกนะคะ
ครับ ใช่
นี่คือผลประโยชน์ของ Home First
ค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นเพราะว่าวันนี้มาไหนๆก็มาแล้วมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมานั่งคุยกันก็ในส่วนของบริษัทหรือว่าองค์กรใช่ไหมคะ
ครับก็เวลาส่วนใหญ่เวลาเราทำธุรกิจเช่น SME หรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ก็กู้ธนาคารเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หากู้สถาบันการเงินต่างๆพอเรากู้เสร็จแล้วเนี่ยมันปัญหาคือ ธนาคารก็จะต้องมีการ เรียก หลักประกัน
ค่ะ
อืม
หลักประกันส่วนใหญ่ก็เกินจาก มูลหนี้อยู่แล้วส่วนใหญ่นะคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
อย่างไงเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้เนี่ยตัว
ค่ะ
CEO เนี่ยเวลาบริหารงานไปเนี่ยเขามีความสามารถอะทุกอย่างแต่สิ่งที่เขา
ค่ะ ค่ะ
control ไม่ได้คือเวลา
อืม
ถ้าเขาไม่มีเวลาล่ะ
ค่ะ
หรือเขาไม่อยู่อะ
ค่ะ
จะทำยังไง
บริษัทคนที่เหลือพนักงานอีกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ จะทำยังไง
ค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญคือหนี้นั้นทำยังไง นะครับ ก็จะมีเราก็จะมีproduct ทางการเงินตัวหนึ่งที่เรียกว่า Credit First
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะใช้ Credit First เนี่ย เอาหลักประกันเหล่านี้กลับมาเป็นของครอบครัวได้ ถ้าเขาเป็นอะไรไป
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นตัว Credit First เนี่ยเท่าที่ฟังดูคืออาจจะไม่ใช่สำหรับองค์กรใหญ่ๆแต่ว่าสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ
ครับ ใช่ใช่
นะคะสำหรับคนที่อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเอง
หรือธุรกิจขนาดกลางใช่ครับ
นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างความเสี่ยงอยู่กับตัวเจ้าของธุรกิจนั้นๆ
ใช่ใช่
นะคะก็สามารถที่จะรับความคุ้มครองจากตัว Credit First นี้ได้
ใช่ครับ
นะคะคือตอนนี้เราสองคนก็มีบริษัทเพราะฉะนั้นแต่เราก็ไม่เคยรู้จักประกันประเภทนี้มาก่อน
ทั้งคู่เลย อืม
ครับ
นะคะก็เหมาะสำหรับเราสองคนเหมือนกันแต่ว่าเรื่องที่เราสนใจก็คือเรื่องของตัวเบี้ยประกันว่ามันจะถูกมันจะแพงยังไงแค่ไหนคะคุณรักชาติ
ลักษณะของเบี้ยประกันพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ถูกมากอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับถูกมากอยู่แล้ว แล้วก็
ถูกของคุณรักชาติอาจจะแพงสำหรับเราก็ได้นะคะ
จริง ๆแล้ว ถูกจริงๆฮะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือชำระครั้งเดียว
ชำระครั้งเดียวแล้วดูยังไงคะวิธีการดูวิธีการประเมินมูลค่าต่างๆค่ะ
ก็อย่างนี้ฮะเรามูลค่าเรากู้ธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเท่าไหร่ละฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสมมุติอ่ะ10 ล้าน
10 ล้านเราก็มาดูที่ทุนละ10 ล้าน
ค่ะ
อืม
ว่าทุน10 ล้านเนี่ยเราจะต้องถ้าเราจะต้องการ คุ้มครองไอตัว มูลหนี้เนี้ย
ค่ะ
เราก็ควรจะซื้อประกันทั้ง10 ล้าน
ค่ะ
นะครับใน10 ล้านเนี่ยเราก็ชำระครั้งเดียว ถ้าเราชำระครั้งเดียวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออเรา
เออ
ต้องการเงินไปหมุนนะไม่อยากจะนั้นเราก็กู้ได้
ค่ะ หมายถึงกู้ได้อีกเหรอคะ
กู้มาชำระเบี้ยเนี่ยได้
กู้เงินเพื่อมาชำระเบี้ยได้
ได้
อ๋อ
แล้วก็ยังคงสิทธิ์ที่มีประกันอยู่ได้ด้วยอู้ตายละเก๋จัง
ใช่
โอเคไหมเออนี่เพิ่งรู้มาค่ะเนี่ย
เลยดีมากเลย
ก็ใช้เงินธนาคารคุ้มครองเงินธนาคารสุดท้ายเป็นเงินเรานะฮะ
คือไม่ทราบมาก่อนเลย ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสามารถบริหารธุรกิจนั้นได้ดี
แล้วสิทธิเรื่องของความคุ้มครองมันครอบคลุมถึงไหนบ้างคะขอโทษนะคุณจันคือสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นห่วงธุรกิจตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราไม่อยู่เนี่ยแล้วคนที่เหลือเขาจะอยู่ได้ยังไง
ค่ะ
ก็ถ้าเสียชีวิตหรือก็จ่ายทุนถ้าเกิดทุพพลภาพก็จ่ายทุน
ค่ะ อืมก็คือ 10 ล้านตรงนั้น
ไม่ต้อง ใช่ แล้วถ้าเกิดแล้วมันก็จะลดลงตามมูลหนี้เหมือนเดิม แต่ถ้ามีแผน
อืม
B ถ้าเป็น
ค่ะ
Credit First แผน B อันนี้จะ
ค่ะ
เต็มทุนตั้งแต่แรกเลย
เริ่มงงแล้วค่ะเริ่มมีแผน A แผน B นี่ยังไงฮะ
แผน A นี่คือหมายความว่าอย่างนี้ฮะแผน A นี่เราก็จะลดลงมาตามมูลค่าของหนี้ที่เราจ่ายชำระเป็นรายเดือน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลงมาเรื่อยๆหนี้เหลือเท่าไหร่เดือนไหน
เหลือ 5 ล้านก็
ก็ว่าไป
อ่า
ก็จ่ายตรงนั้นก็ท
ก็เหลือ5 ล้านุค่ะ
นประกันก็จ่ายตรงนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นแผน B ก็คือไม่สนใจว่าลดหนี้ลงไปเท่าไหร่
ค่ะ
สนใจว่าเมื่อไหร่ที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพก็จ่าย
อือฮึ อ๋อเต็มจำนวนคือ
เต็มจำนวน
เต็มจำนวน
10 ล้านตรงนั้นที่เราสมมุติขึ้นมาอ๋อเลือกได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเลือกได้ด้วย ครับ
ก็เรียกว่าproduct นี้ตอบโจทย์นะคะ
ครับ
ของคนในยุคปัจจุบันด้วยซึ่งดิฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่คุณเจี๊ยบไม่ใช่ดิฉันหรอก
ค่ะ
ครับ
คนที่เพิ่งสตาร์ทอัพหรือว่าเพิ่งเริ่มทำ
ครับ
ใช
ธุรกิจเนี่ยมี่มากมายเลยในประเทศไทยจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณรักชาติอยากจะทิ้งท้ายสักนิดนึงไหมคะในส่วนของ
ครับ ก็อยากจะบอกว่าสำหรับนักธุรกิจก็คือความสำเร็จของธุรกิจไม่ได้แปลว่าสุขภาพจะดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย คนที่ทำงานหนักเนี่ยส่วนใหญ่ลืมดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าความเสี่ยงมันควบคุมยากในเรื่องแบบนี้ถ้าเรา
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงเหล่านี้ได้ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นธุรกิจมันก็ไม่เซ
ค่ะ
ไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ กว่าจะเสร็จเรื่องกว่าจะนักธุรกิจเป็นอะไรไปคนหนึ่งหรือ CEO เป็นอะไรไปคนเนี่ย
ค่ะ
เป็นทรัพย์สินเป็นมรดกนี่มันต้องให้ศาลโอ้โหหาผู้ที่จะ
ค่ะ
อืม
ใช
ดูแลเรื่องกองม่รดกอะไรทั้งหลายแหล่เยอะแยะไปหมดนะฮะแต่พวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามารถเอาออกไปได้ตามชื่อเลย
อืมค่ะอีกเรื่องหนึ่งยืมคำถามคุณแจนมาถามบ้างเรื่องที่
อืม
ครับ
คุณสนใจคือเรื่องภาษีนะคะ
ค่ะ
เหมือนกันฮะใช่ครับ
อันนี้ Credit First นี่ก็สามารถนำไปได้ด้วย
เช่นเดียวกันถ้าเกิน 10 ปี
อ๋อ
ถ้าระยะเวลาคุ้มครองเกิน10 ปี
ค่ะ
ลดหย่อนภาษีได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วสมมุติเราสองคนเปิดบริษัทด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามด้วยกันทั้งคู่ถือหุ้นคนละ
ครับ
50% เนี่ยนะคะ การที่เราจะเข้ามาใช้บริการ Credit First เนี่ยมันจะนับยังไงคะคือจะสิทธิ์นี้จะเป็นของคุณแจนหรือว่าสิทธิ์นี้จะเป็นของดิฉันคะ
ได้ทั้งคู่เลยครับได้สิทธิ์ทั้งคู่ ถ้าคุณจะซื้อคนเดียวก็ได้จะซื้อสองคนก็ได้
อืม ค่ะ
อื
ค่ะอ๋อก็คือตกลงกันซะตามสิทธิ์เลย
ก็ตามสิทธิ์เลย
ใช่ครับถ้าเรามีความเสี่ยงพอๆกัน
อืม
ค่ะ
คือในรับผิดชอบธุรกิจพอๆกันก็ซื้อคนละครึ่งดีไหมฮะ
ค่ะ
ดีค่ะ
อืมก็คนละ5 ล้านไปสมมุติว่าทุน10
ครับ
ล้านนะคะ
ครับ
ดิฉันว่าวันนี้เราได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะได้รับความรู้ทางด้านของการวางแผนการ
ค่ะ
ครับ
เงินแล้วก็ในส่วนของประกันเองก็ดีการวางแผนภาษีก็ดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้คุณรัชชาติทิ้งท้ายสักนิดว่าถ้าเอาง่ายๆเลยว่าเราอยากจะปรึกษาเราควรจะทำยังไงต่อเดินไปที่ไหนติดต่อใครดีคะ
ครับ อย่างเรื่องของ Credit First เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพได้
ค่ะ
ครับที่สำนักธุรกิจของธนาคารกรุงเทพทุกที่เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ Home First นี่ก็เหมือนกันสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาเลย
ค่ะก็จำชื่อผลิตภัณฑ์ไว้ก็คือ Home First กับ Credit First
แค่บอกวัตถุประสงค์เขาก็ทราบแล้วฮะ
ค่ะ
อืม
ก็สามารถไปที่ธนาคารกรุงเทพได้ทุกที่ในประเทศไทยเลย
ไม่ใช่แค่2ตัวนี้เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่ามีเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหมดเลยล่ะนะคะก็ลองไปถามกันดูนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณรักชาติมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะคุณรักชาติสุขพรผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดสถาบันการเงินบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะขอบคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่ก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาคุณจรรัตนไวโรจน์รออยู่ในช่วงเวลาของ Tech on Time ค่ะ